นายกิตติเมธ กรพัฒนาสวัสดิ์ผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ประธานกีฬาเปตอง สมาคมสโมสรการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและพนักงาน ร่วมพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาเปตอง PEA Open ครั้งที่ สิบ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีพลเอกวิรัต นาคจู ผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย เป็นประธานในพิธี ณ สนามเปตอง กองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคหนึ่ง จังหวัดปทุมธานี การแข่งขันกีฬาเปตอง PEA Open ครั้งที่ สิบ จัดขึ้น เพื่อสืบสานพระปณิธานของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ในการเผยแพร่และส่งเสริมกีฬาเปตองให้แพร่หลายในสังคมไทย อีกทั้งยังเป็นการสร้างภาพลักษณ์ของ PEA ให้เป็นที่รู้จัก รวมถึงนำรายได้จากการแข่งขันไปจัดซื้ออุปกรณ์เปตอง มอบให้กับโรงเรียนในถิ่นทุรกันดาร การแข่งขันในครั้งนี้แบ่งเป็นประเภททีม สอง คน รวม หก ประเภท ประกอบไปด้วย ทีมชายและทีมหญิง ทีมอาวุโส อายุ ห้าสิบห้า ปีขึ้นไป ทีมเยาวชนอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปี ทีมยุวชนอายุไม่เกิน สิบสาม ปี และทีม วี ไอ พี โดยทีมที่ชนะเลิศจะได้รับถ้วยรางวัลจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคพร้อมเงินรางวัล ผลการแข่งขันชนะเลิศ ทีมคู่ชายได้แก่ทีม PEA เอส เอ หนึ่ง ทีมคู่หญิงได้แก่ทีม PEA เอส หนึ่ง ทีม หนึ่ง ทีมคู่อาวุโสได้แก่ทีมชูบางใหญ่หนึ่ง ทีมเยาวชนได้แก่ทีม PEA เอส หนึ่ง ทีม สี่ ทีมยุวชนได้แก่ทีมปลากัดนักสู้สอง และทีม วี ไอ พี ทีม ที พี เอส Group PEA ได้ให้การสนับสนุนส่งเสริมกีฬาเปตองมาอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากเล็งเห็นว่ากีฬาเปตองจะช่วยในการพัฒนาร่างกาย สติปัญญา จิตใจ และสมาธิให้แก่ผู้เล่น